ดีพี่น้อง สบายดีเด้อ กับสบายดีเนาะ ดำนาพี่น้อง อัปเดตการดำนาพี่น้องเอ้ย ไฮ่นาไฮ่ยาวแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ เหลือแต่นาไฮ่ใหญ่บาดนี้ กำลังคาดเนาะ ผู้ เอิงเติงพี่น้อง นาไฮ่ตัวนี้กะ มื้อปลายพี่น้อง นาไฮ่นี่ มื้อหนึ่งกับครึ่งเนาะ ผู้ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ผู้ ถ้าพอคาดสิแล้วล่ะ ต้นหมากข้อพี่น้อง บ่มีหมาก บ่เป็นหมากปีนี้ อากาศครึ้มๆ พี่น้อง มื้อนี้หากะครึ้มหม่องใดนี่แหละ ฟ้าหากะเข้าตะเว็นเนาะพี่น้องเนาะ ไฮ่ที่สองพี่น้อง ร้องนะแม่บักลัด ร้องนะแม่ เพลงอีหยังมึง
เพลงอังกฤษเนาะพี่น้อง
<laughs> ร้องเพลงอังกฤษ
เพลงอังกฤษพี่น้อง
<laughs>
แต่งเองเนาะ
เพลงอังกฤษแต่งเอง เพลงอังกฤษแต่งเอง อีร้อยหัวขวัญ เสื้อแดงนี่บ่แม่นผู้สาวบ่าวกัปตันเด้อพี่น้องเด้อ น้องบูมเด้อ อันนี้เด้อ มีพี่น้อง FC ผู้หนึ่งเพิ่นว่าเข้าใจผิดว่า ไอ้เฒ่าพ่อสิกินข้าวอิ่มอยู่บ่น้อ ว่าซั่น อายลูกไพร่ว่าซั่น บ่แม่นลูกไพร่เด้อพี่น้องเด้อ น้องบูมอันนี้ ลูกสาวแพงเนาะ <laughs> กัปตันขนกอกขนกล้ามาปายายไว้ สิลงดำนาพี่น้องเอ้ย ดำนาแต่เดิกพุ้น ท่านอ๋องมาแล้ว ท่านอ๋อง โอ้ย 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 โอ้ เปียกเบิดแล้วลอยเอ้ย มาโต ตากไว้ให้มันแห้งก่อนจั่งมาใส่
พึ่งกัน พี่ พี่ มาพี่ลูกพี่
เอามา เอามาห้อยไว้นี่ ให้ป้าเมาเฮ็ดให้นี่
สบายดีพ่อแม่
เออ จักแม่นไผเนาะ คันได้ยินเสียงก็คือสิฮู้อยู่เนาะ
ใส่ได้บ่ลูกฮะ เออ มาสิลงดำก่อน
ฟ้าเอ้ยฟ้าฮ้องท่วม ท่วมบ่ท่วมก็อย่าแม่มันบ่ <laughs> โอ้ย มีบาดใหม่ มีแบบใหม่เลยพี่น้อง ฟ้าฮ้องตึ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 งนะ พี่น้องคือสิฮู้อยู่เนาะ ไอ้แก๊ส นักเลงใบซาวเนาะ <laughs> ไอ้แก๊สนักเลงใบซาว เลขมาเบิดปี
ดำนาอันมื้อเดียวก็เจ็บหัวเล็บเลย
ภาพมันคืออยากมืดๆเนาะพี่น้อง หรือว่ามันครึ้มบ่ โทรศัพท์กัปตัน เบิ่ง อวยไปทางใหม่ เออ มันครึ้มพี่น้อง มันครึ้ม ฝนสิตกแหละ สาธุแม่ ตกมาได้แม่ แห้งเบิดแล้วทางเทิงน่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิบ่มีน้ำดำนาแล้วแหละ สิได้เคิก บ่อยากเคิกมันพี่น้อง บ่อยากเคิกดำไฮ่ดำนา มันเคิกแล้วมันซ้า
ไอ้ก๊อฟเอิ้นเฮาท่านอ๋อง ไปเป็นหนังจีนเนาะ
<laughs>
ท่านอ๋อง
ท่านอ๋องมาแล้ว ท่านอ๋องแล้วเนาะ คนก็ออกปอกอยู่ มันโลดท่านอ๋อง บ่อยากรู้แนวใด
บ่ธรรมดาเด้ เป็นเจ้านาย
<laughs> เออ เจ้านายก็บ่จักแหล้ว กัปตันบ่ค่อยเบิ่งหนังจีนเนาะ ฮู้จักแต่ฮงเฮา พระบาท ท่านอ๋อง แล้วจะแม่นอีหยังละบ่จัก เออ นั่นแหละ
ท่านอ๋อง ท่านอ๋องก็เป็นนายใหญ่เติบแล้วเนาะ
เว้าง่ายๆ ก็เจ้าแขวงบ่จัก
บ่ได้ เลยอีก
ห่วย เลยเจ้าแขวงก็เห็นแต่รองนายกเท่านั้นแล้ว
แล้วพู้นแหละ รับ
ฮะ
หลัง
เออ ตกปอกอยู่ก็เลยท่องท่านอ๋อง
มีหยังแน่บัดนี้ แล้วต่อ แล้วต่อ
ท่านอ๋องนี่บ่ธรรมดาเลยเนาะ
น้องบูมก็ดำนาไวเด้อพี่น้องเด้อ แปบแปบแปบไป โอ้ ผู้ใดได้ไปเป็นลูกไพร่นี่ดีเลยพี่น้องเอ้ย มาขอมาแต่งเอาโลด คะแนนจะเอาน้องบ่าวกัปตันไปอยู่ประเทศไทยนำเนาะ บ่ให้ไปเด็ดขาด บ่ให้อยู่นำพ่อนำแม่อยู่พี้ เออ อยู่นำพ่อนำแม่อยู่พี้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิพาลูกชายมาขอมาแต่งอันน่ะ ได้มาอยู่ลาวแท้ๆ เฮ็ดนานี่แหละ เฮ็ดได้บ่นี่ <laughs>
ยังก่อน ยังก่อนไอ้บอย ยังโกงๆ ยังก่อนจะว่า
สลามก็ลงมาดำเด้ รอบไอ้กินข้าวเช้าแล้ว เพิ่นกินข้าวเช้าแล้วได้ กินข้าวเช้าแล้ว แล้วก็ย่างพูมพูมลงมาพี่น้อง
ไอ้หน้าก่อนพี่น้อง สำรวจ
<laughs> อันนี้คือสิคุ้นๆ อยู่เนาะ นาเนาะ
เพนทับหัว
เพนเลย อีหยังคือเพนเลย โอ้ย มีท่านอ๋อง ท่านเปา ท่าน <laughs> มีเบิดนะ
ไอ้กับบ่สู่เบิ่งหนังจีนบ่ฮู้ดอกคันบ่เฮา
เออ บ่ค่อยเบิ่งหนังจีน กัปตันส่วนมากเบิ่งแต่
จันเจ้า
อันนะ
เจ้าหายไปไส
เบิ่งแต่สปอย สปอยหนังเกาหลีแนวรักมุมเหม็นว่าซั่น
เจ้า จันเจ้าแล้วก็อีหยังก็
เฮาแล้วบักเมืองหนังจีน หลับในจนเว้าผิด หลับในตอนนั้นติดหนังท่านเปาเด้ตอน
เจ้าบ้าแน่นั่นน่ะ
ไปหาขนมบัดฝันเห็นท่านกงสุล หลับใน หลับในมือบัดจกขนมในปีบใส่ถุง ตะบัดหลับในบัดฝันเห็นท่านกงสุล
คลิปนี้ฮาเด้อพี่น้อง ฟังป้าเมาเล่าแล้วก็หัวไปนำเนาะ
ท่านเปาบุญจิ้นน่ะ มีอะไรเหรอท่านกงสุล หมู่บ่อยู่ข้างๆ ตกกะปิปึ้ง สะดุ้ง หลับในก็โพดว่ะ
ติดหนังจนฝันเห็นหนัง
ฝันเห็นนั่นท่านเปากับท่านกงสุล
เปา
โอ้ย คักอะไรช่วง
เด้อ ไอ้ละครน่ะ กัปตันบ่มักละครอีหยังวะ คุณชายหยังเอื้อย
ตอนไหน
ที่เจ้าเบิ่งหั้นนะ นางเอกเว้าจาน่ะ
คุณชาย จักคุณชายนี่แหละ มันหลายคุณชายเนาะค่ะ
ละครที่เจ้าเว้าแวบๆ หั้นนะ ที่เจ้าติดนางเอกเว้าไทยนั่น
โอ้ อันบุพเพสันนิวาส
เออ กัปตันน่ะบ่มักเด้อพี่น้อง หนังบุพเพสันนิวาสนี่
โอ้ย เฮาละมัก
พี่หม่ำแสดง
กัปตันบ่มักพี่น้อง สาเหตุที่บ่มักนะ สาเหตุที่กัปตันบ่มักนะ ผู้สาวบ่าวกัปตันน่ะติดหนังจนบ่โทรมาหาเนาะ
เฮามักแต่บุพเพสันนิวาส
สาเหตุที่บ่าวกัปตันบ่มักละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนี่ ผู้สาวบ่าวกัปตันน่ะติดละครเรื่องนี้จนบ่โทร จนบ่แชทบ่หยังเนาะ ติดละคร
ม่วนอีหลีเฮ้ย
ติดแฮงจนได้เลิกกับบ่าวกัปตันเนาะ ละครเรื่องตัวนี้จนได้เลิกกับผู้สาวพี่น้อง <laughs> ก็เลยบ่มักมาเลย
บุพเพสันนิวาสเป็นเหตุบ่
เออ ป้าเมาว่า โอ้ย ม่วนแท้ๆ เศร้าได้ว่ะ อย่ามาเว้าได้ละครเรื่องนี้ว่ะ
เบิ่งยามใดก็อินคักแท้ๆ
เออ เฮ็ดให้บ่าวกัปตันเลิกกับผู้สาวย้อนละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนี่โพดแล้ว
ของม่วนอีหลีเฮ้ย
โอ้ย ไผกะติดได๋ ไอ้เขาละไพละบ่าวแดงนี่ติดเบิดละครเรื่องนี้
ม่วนอีหลีอะเนาะ บุพเพสันนิวาส อุ้ย พระเอกกะคัก นางเอกกะคัก
ห่วย บ่าวกัปตันนี่บ่คักนำไผแหละ
คัก คักแต่หนังเรื่องนั้นนะ แจมแสดง
บ่าว ห่วย น่ะก็จะแม่นอันหล่อ บ่าวอีสัง ปั้นจั่นบ่แสดง
เออ
บ่าวปั้นจั่นน่ะก็หล่อเอาแท้ๆ งาม มีแต่ผู้งามๆ
โกโก้ อีโกโก้หยังเด้ โตเขาเอิ้นโกโก้ ขังอีหยังวะ คุณครูไว้เนี่ย
จ่ายไว้ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ดำนาซอยบ่าวกัปตันเด้อพี่น้อง
แม่นบ่ คือลงไปในไฮ่
เป่งน้ำลงเบิดละ น้ำหลายอีหลี ได้ดำเบิดแล้วนาพ่อเฒ่า มันใกล้ห้วยนำทางน่ะ ที่กัปตันสาดกล้องไปนี่มูลอันเดียวกันเบิดพี่น้องเอ้ย ลูกหลานเหลนปันกันคนละจอกละเจ้า
ร้องเพลงฝรั่งกำลังม่วนพี่น้องเอ้ย ร้องเพลงภาษาอังกฤษกำลังม่วน จักหน่อยอยากสิสานต่อ
ร้องเพลงไอ้อังกฤษว่าซั่น
เพลงอังกฤษพี่น้อง ร้องเพลงอเมริกาก็ได้เนาะ
เพลงอังกฤษน่ะเพลงหยังลัด
อเมริกันผมก็ร้องได้นะฮะ
เจ้าเว้าไปทั่วทีปบ่จัก
<laughs> ก็สิทำนองนั่นแหละ
แต่งเองเรียบเรียงเอง โดย อจ. อาจารย์
สลามทุ เว้าไปทั่วทีปแดน
อจ. อาจารย์
สมชื่อสลาม สลามน่ะแปล
ว่านี่ยังได้อีกเนาะ
สลามนะ สลามนี่เด้ นี่บ่ต้องแปลให้พี่น้องเบิ่งภาพมันเลยพี่น้อง นี่ สลามนี่เขาฮ้องสลามนี่
ดำนาพี่น้อง
นี่ นี่สลามบ่ต้องให้แปลเนาะ อันนี้เขาฮ้องสลาม
คันอยู่ห้วยแห่งหลาย
สลามนี่เขาฮ้องว่าสลามนี่ถือว่ามันฮก <laughs> พี่น้อง สิเฮ็ดหยังก็ต้องได้จูดได้เผามันออกก่อน มันฮกสลามนะ
แต่ว่ายังมีประโยชน์อยู่ได๋
มี เลี้ยงงัวดำนา มื้อเลี้ยงงัวดำนา มื้อวานนี่ก็เฒ่าแม่ขึ้นดำนาแต่ค่ำเนาะ กับบ่าวกัปตันขึ้นเมือว่าลูกสิ ว่าเหล้าหกสิบ่นึ่งข้าว เหล้าหกตื่นนึ่งข้าวใส่ติ๊บเรียบร้อย โอ้ มันบ่ธรรมดาเด้เหล้าหกนี่ว่า นึ่งข้าวถ้าแม่อีก เออ เพิ่นนึ่งข้าวได้มื้อวานนี่
นึ่งข้าวถ่าเนาะพี่น้อง พ่อแม่ดำนาเนาะ นึ่งข้าวถ่า
เห็นว่าเหล้าหกแนวนี้ก็ฉลาดอยู่ โอเคพี่น้อง ฮอดส่ำนี้กัปตันก็สิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดี สิลงดำนาก่อนพี่น้อง
เพลง